สบายดีสบายดียามเช้าๆท่านผู้ชมโอ้ย ว่าสิออกไปลัดเช้าท่านผู้ชมเออแต่ว่าฝนมาตกใส่แล้วตกแต่เมื่อคืนนี่ ย่านออกไปบ่ได้แล้วบัดนี้ ย่านออกไปหาอยู่หากินบ่ได้แล้วท่านผู้ชมเออ เอามาซ้อมเบิ่งฝนให้มันหยุดตกก่อนจะได้ออกไปท่านผู้ชมเออ ไปเลาะลัดเช้ากันท่านผู้ชม แยกกันไปกับนายพรานเพิ่น บ่จอยไปทางหนึ่งนายพรานเพิ่นไปอีกทางหนึ่ง ฝนตกท่านผู้ชม ยากแล้วบัดนี้ สิกลับกะ ย่านฝนมันตกแห้งไกลเติบออกมาแต่แคมป์กัน โอ้บรรยากาศก็ฝนตกมันก็ยากหาอยู่หากิน ฝนตกละทางเลย สัตว์ก็บ่ออกฝนตก ตอนออกมาเนี่ยคือว่าบ่ตกปานใด ออกมาเขามาป่าแล้วก็ตกแห้ง ลี่ อยู่กอไหลอยู่ตอนนี้ อีกสักพักเดี๋ยว ย่างกลับ บรรยากาศบ่เป็นใจเนาะ ในการหาอยู่หากินก็ ถือว่ามื้อนี้ถือว่า บ่มาน ฮะฮอดแคมป์นะท่านผู้ชม ฝนตก บ่มานเลย ฝนตกมัน เว้าหายิงกันยังยากเลยนะ สัตว์ก็บ่ออก เฮาก็ยังพอแห้งเลยลี่อยู่ป่าพู้น โอ้ยย่านนะเว้ยลี่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่เนาะเฮาขึ้นไปพู้นมันเป็นดงเลย เลยกลับดีกว่า มาฮอดแคมป์เฮาละ มาฮอดแคมป์กับทีมงานเฮาก็ไหนได้บ่าวผู้ไทย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้เฮามื้อนี้นะ
จังว่าแล้ว
นึ่งข้าววะนี่
ในเขาต้มลำ
เออ แบ่งเวียกกันเนาะซุเพิ่น บ่าวซิดเด้
คือการต้มน้ำกิน
โอ้เนาะ
นั่นแหละ คุมข้าวให้พวกนายพรานนี่แหล้ว
อากาศก็พอดี
ดังไผ่ก็ยากดังไผ่ก็
มันฝนตกเนาะ
มันฝนตกแล้วมัน
พื้น เป้เด้
ฝนเปียก
เห็นยังไงยากแน่
ฝนตกแง่ๆอยู่เนาะ สภาพอากาศบ่เป็นใจว่าซั่นซะ เอางวดหน้าแก้มือใหม่นายพาน มันอยู่บ่
บ่คิดก็ได้ผล ย่อมผลเลย
<laughs> มื้อนี้ตั้ง พิลึกเลยเนาะฝนนี่เนาะ
เอาออกก่อน
โอ้นานั่นบ่าวผู้ไทยหนึ่งเข่านี่พิลึกเลย
ปลาโตหัว
บทใหม่
ปลา
<laughs> ควันก็พิลึกนะเอ้ยยกขึ้นเลยก็บ่ เข่าสุกบ่เนาะแบบนี้เนาะ
ลุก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 
เอาคักได้น้องเอ้ย
นี่แต่ผู้ห้ำตัวบี้แข่งเขาให้ทั้งเป็น
หักเอายอดก้อนแค้นก่อนนะผู้ชม ถ้าหายิงบ่ได้ก็ เอาตัวนี้แล้วเมื่อบัดนี้ แต่เอาตัวนี้แล้วมา เฮ็ดกิน หักเอาเมื่อ กินจำแจ่วบ่หรือว่า ลวก หรือว่าแกงใส่ หั่นสนีก็ได้ยอดก้อนแคน หักแล้ว ได้กำหนึ่งเลย พอเอาเมื่อ จำแจวแล้วท่านผู้ชม ไปทางไหนนายพัน
เราเบิ่งหน่อไม้ก่อน
ป้าตัวทีมงานเฮานี่เนาะ
ฝนตก
<laughs> ทีมงานสายล่าแต่ไปหาหน่อไม้นี่โอ้ยตายเลยเนาะบาดนี้เนาะ ลึกแล้วมื้อนี้ จากเป็นสายล่าเนื้อนี่ได้ไป กินของป่าแล้วบาดนี้ กินผักกินหญ้าแทนเนาะ โอ้ยขนาดดอกเรื่องหน่อไม้นี่
โอ้ เดี๋ยวว่าธนายำแหลงจะไปหา
โอ้ว่ายามนี้แล้วเนาะ ไม้พาง
แต่สองโตกับน้องไม้ลักลี่
มันอำพรางบ่ ฮะ
มากินข้าวนำกันพี่น้องนี่เวลา9 โมงเลย
มีแต่ของป่าล้วนๆเนาะ
หน่อไม้
<laughs> มือหน้าจะว่ากันไหมคอยแก้มือพันจอยแก้มือให้
ต้มจำแจ่ว
เดี๋ยวพันจอยแก้มือให้ เดี๋ยวหัวร้อนมั้ย
เขาอยู่ป่าอยู่โจ้แซ่บ
น้องกระแทกเลย ที่เดินกระแทก
อ่า
มาสุดท้ายส้มมาใส่ นะโอ้ยท่านผู้ชมเลยแต่มันแซ่บเลยนะหน่อไม้นี่นะ
ห้องวะ
ยังอยู่ครับมันทำยังไงเนาะมันจะอื่นเลย
มันพลาง
นี่ลองมึง กะเพราเลยนี่เลย
ไป โอ้ย
พักเดี๋ยวจะกินบ่ผัก
นั่นเนาะ
นี่นะเจ็บหน่อย
ตั้งบริมาณเนาะนกก็บ่ได้ ยังก็บ่เข้า
ฝนตก
มันว่า หลังจากกินข้าวอิ่มพักผ่อนหย่อนใจแล้วแล้วก็
เรื่องอารมณ์
เก็บเครื่องเก็บของได้ท่านผู้ชมในบ้านนี้สิกลับแล้ว ทีมงานเฮากับมื้อนี้ บ่ค่อยมาน มันบ่ได้หยังก็กลับแล้วก็อีกอย่างก็สภาพอากาศก็บ่เป็นใจแน่ บางเทื่อฝนตกแห้งบ่ลัดน้ำลัดทางอีกเนาะยันเมื่อบ่ฮอดอีก ก็เลย งวดนี้ต้องกลับก่อนงวดหน้าแก้มือใหม่
แผนการอาสินอนต่อแต่ว่ามันอากาศมันบ่เป็นใจ
แม่นบ่นายพัน ว่าสินอนปัด สภาพอากาศฝนตกคู่มือพุ่นเนาะ
บ่ตีดอกงามผลพี่น้องเอ้ยบ่ตีดอกงามผล
เอาละท่านผู้ชม บาดนี้เก็บข้าวเก็บของแล้วล่ะ เดินทางกลับได้ท่านผู้ชมเลย
มืดพ้นก็สิมา
มืดฝนก็กำลังมาอีกบาทนี้โอเคพบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี
ไปเอา
ปืน